ใครที่อยากลงทุนแต่อาจจะไม่อยากรับความเสี่ยงมาก
ค่ะ
การฝากเงินในธนาคารถึงผลตอบแทนจะไม่เยอะแต่ความเสี่ยงก็น้อยเช่นเดียวกัน
อือฮึ ปลอดภัยที่สุดละ
ปลอดภัยมากแล้วการฝากเงินในธนาคารผลตอบแทนถ้าหากว่าที่ผ่านมาผลตอบแทนจะค่อนข้างต่ำมากนะครับแต่มีทางเลือกที่น่าสนใจมาฝากกันในวันนี้นะครับเป็นเงินฝากแบบดิจิตอลซึ่งให้ผลตอบแทนน่าสนใจนะครับเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์
ค่ะ
KKP Start Saving บนแอป TrueMoneyWallet ให้ดอกเบี้ยเป็น 2% ต่อปีแน่นอนสูงกว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปแน่ๆนะครับ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรหรือ KKP ร่วมกับ True Money ครับประกาศขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ KKP Start Saving เป็น 2% ต่อปีสำหรับลูกค้าที่ยอดเงินฝากสะสมในบัญชีไม่เกิน 50,000 บาทก็เป็นทางเลือกในการที่จะให้กับคนที่ต้องการออมเงินแล้วได้ผลตอบแทนดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยังเพิ่มจุดบริการยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยการเสียบบัตรประชาชนที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ทุกสาขาในกรุงเทพให้คนที่สนใจสามารถเปิดบัญชีเงินฝาก KKP Start Saving บนแอป TrueMoneyWallet ได้และก็จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์อื่นๆได้อีกเยอะด้วยนะครับตอบโจทย์ความสะดวกสบายด้วยแล้วก็ปลอดภัยไม่ต้องเจอคนเยอะในช่วงโควิดแบบนี้ คุณฟิลิปเชียงชองแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ KKP บอกว่าการฝากเงินในธนาคารเนี่ยปลอดภัยสูงที่สุดแล้วครับโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนเหมือนในปัจจุบันนี้ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรก็จับมือกับ True Money นะครับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝาก KKP Start Saving บนแอป True Money เป็น 2% ต่อปี อย่างที่บอกนะเฉพาะลูกค้าที่มียอดเงินฝากสะสมไม่เกิน 50,000 บาทก็เป็นการจูงใจให้คนออมเงินด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนให้มีการใช้แอป e-wallet แทนการใช้เงินสดในการเติมเงินสแกนจ่ายเงินโดยตรงกับร้านค้าชั้นนำ 7-Eleven Lotus Macro Chester True Coffee แล้วก็ร้านอื่นๆอีกเยอะมากเป็นการลดความเสี่ยงจากการสัมผัสแล้วก็ให้ลูกค้าได้ใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆผ่านแอปพลิเคชันด้วย ส่วนคุณธัญพงษ์ธรรมาวรานุคุปกรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วมบริษัท Asset Money จำกัดบอกครับว่าหลังจากร่วมมือกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรเปิดให้บริการบัญชีเงินฝาก KKP Start Saving ผ่านแอป True Money มา 7 เดือนกว่ามีคนสนใจเปิดบัญชีเข้ามาเยอะมากนะครับยอดออมโดยรวมเพิ่มขึ้นจากปลายปีก่อนเกือบเท่าตัวคือมากกว่าพันล้านบาทแล้ว แล้วก็ยังพบด้วยว่าคนที่เปิดบัญชีออมทรัพย์ KKP Start Saving มากกว่า 70% เติมเงินใช้จ่ายผ่านแอป TrueMoneyWallet อย่างต่อเนื่องก็แสดงให้เห็นว่านวัตกรรมทางการเงินที่คิดค้นขึ้นสนับสนุนการผลักดันสังคมไร้เงินสดแล้วก็เติมเต็มความต้องการในการใช้จ่ายและทำธุรกรรมทางการเงินของผู้ใช้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งความสำเร็จในการเปลี่ยนผ่าน คนใช้บริการ e-wallet มาเป็นผู้ให้บริการทางการเงินดิจิทัลที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องการใช้จ่ายด้วย และก็การออมเงินสำหรับคนทั่วไปด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นแอปที่ครบถ้วนใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ่ะมาดูการลงทุนในต่างประเทศกันบ้างเมื่อกี้นี้คือเสี่ยงน้อย
เสี่ยงน้อยเลยใช่
เพราะเป็นเงินฝากใช่ไหมคะอันนี้ก็เสี่ยงกระเถิบขึ้นมาหน่อยแต่ก็น้อยกว่าไปลงทุนในหุ้นโดยตรงนะคะนั่นก็คือไปลงทุนในกองทุนนั่นเองนะคะทีนี้ธีมที่น่าสนใจเนี่ยถ้าเราพูดถึงการขาดแคลนชิปหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยโหพูดกันมานาน
ครับ ใช่ อืม
นะ
มีผลมาโอ้โหมีผลมาระยะหนึ่งแล้วอะกระทบไปแทบจะทุกวงการเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยทำให้บลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ยก็เลยมองเห็นว่ามันเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการที่ผลิตชิปนะคะหรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
Semiconductor อธิบายสั้นๆชิปเนี่ยนะคะทำหน้าที่ในการประมวลผลเก็บข้อมูลส่งข้อมูลภายในชิปจะมีสารกึ่งตัวนำนะคะที่เรียกว่า Semiconductor มันประกอบรวมกันเนี่ยนะคะเป็นแผงวงจรแล้วก็ไปอยู่ในอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะไปจนถึงรถยนต์เครื่องบินอุปกรณ์ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาเจอโควิดนะคะอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในบ้าน work from home อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้กันเยอะนะคะก็เลยทำให้มันมีปัญหาขาดแคลนในบาง
ครับ
sector อย่างเช่นรถยนต์แบบนี้เป็นต้นทีนี้ก็จะทำให้เห็นนะคะว่าใครๆก็ต้องการและสำหรับชิปหรือว่า Semiconductor ตัวนี้ในอนาคตเนี่ยยังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกมากมายนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะเทคโนโลยีกำลังก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญแล้วก็เติบโตแน่นอนนะคะทางบลจ.ไทยพาณิชย์ค่ะคุณอาชวินอัศวโภคินประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาดของบลจ.ไทยพาณิชย์บอกเลยนะคะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีต้องอาศัย Semiconductor เป็นส่วนประกอบหลักในการขับเคลื่อนโลกดิจิทัลมันเติบโตขึ้นอย่างมากจนส่งผลให้ตลาดในกลุ่มนี้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องประมาณการกันไว้ว่าปี 2016 ถึง 2022 ตลาดกลุ่มนี้จะเติบโตเฉลี่ยปีละ 9% โดยเฉพาะกลุ่ม Data Processing การสื่อสารจะโตมากกว่ากลุ่มอื่นนะคะเพราะว่าการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นตอบสนองการใช้งานโครงข่าย Wireless 5G แล้วก็ Internet of Things จะเป็นส่วนผลักดันทำให้รายได้และกำไรของบริษัทในกลุ่มนี้เติบโตในอีก 1-2 ปีข้างหน้านะคะแล้วก็ไปดูแบบสอบถามผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
Semiconductor 156 บริษัททั่วโลกเมื่อต้นปีพบว่าเขาคาดการรายได้และกำไรในสัดส่วนที่สูงอย่างเห็นได้ชัดมีบริษัท 85% คาดว่ารายได้ตัวเองจะโตในปี 2021 และบริษัทจำนวน 79% บอกว่ากำไรก็จะขยายตัวในปี 2021 เช่นเดียวกันนะคะก็ตอนนี้บลจ.ไทยพาณิชย์ก็เลยเพิ่มทางเลือกมีกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Semiconductor นะคะ SCB Semi เลย
อืมตรงตัว
นะชื่อตรงตัวเลย SCB Semi เลยนะคะจะเริ่มเสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 14 มิถุนายน 64 นะคะเงินลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะและถามว่าเงินนี้ ไปลงอะไรต่อนะคะกองนี้ก็จะไปลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียว
อืม
ชื่อว่ากอง VanEck Vector Semiconductor UCITS ETF นะคะในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และกองนี้เนี่ยเขาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ London Stock Exchange ของอังกฤษนะคะก็บริหารโดย VanEck Asset Management BV นั่นเองนะคะก็ให้เป็นข้อมูลนะคะว่า Semiconductor คืออะไรชิปคืออะไรเผื่อคุณเดินจะไปซื้อแล้วคุณไม่รู้ว่า
อืม ครับ
มันคืออะไร
กำลังจะบอกเลยว่าอันนี้เราให้ข้อมูลว่าเขามีกองทุนประเภทนี้ออกมา
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมนักลงทุนที่สนใจต้องไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับเนี่ยนี่อธิบายให้ฟังว่า
ใช่ค่ะ
Semiconductor คืออะไร
ใช่
แต่ในรายละเอียดว่าการลงทุนในกองทุนแบบนี้มีความเสี่ยงไหม
อืม
มีความเสี่ยงอะไรบ้าง
ค่ะ
มีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนหรือเปล่าและเราสามารถรับความเสี่ยงนั้นได้หรือไม่ต้องไปดูรายละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนนะ
ค่ะ ใช่คือพอสมมุติว่าเราบอกว่าอยากจะลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี
อืม
ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะลงทุนอะไรที่เป็นแบบบริษัท สมาร์ทโฟนอย่างเดียวเราไปดูวัตถุดิบเขาหน่อยไหมถ้าในเมื่อเรามองว่าโลกดิจิตอลนะคะเทคโนโลยีกำลังมามันมีอย่างอื่นให้เราแบบ
อ่า ใช่ อืม
ได้ศึกษาอีกเยอะเลย
แล้วพอพูดถึงสมมติลงทุนในธีมที่เป็น healthcare
อ่า
ใน healthcare ก็จะมีเยอะมาก
มีอย่างอื่นอีกใช่
ยาวัสดุทางการแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์มันจะมีแตกย่อยไปเยอะต้องไปหารายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลในรายการเราเนี่ยบอกเป็นทางเลือกว่ามีแบบนี้นะชี้ให้เห็นว่ามีแบบนี้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับ
ใช่ ใช่ เออ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เหมือนอย่างที่ทิสโก้มองเหมือนกันทิสโก้มองว่าหุ้นวัฏจักรเนี่ยน่าจะหมดรอบขาขึ้นแล้วมุมจากทิสโก้นะครับแล้วก็มองว่าหุ้น defensive อย่างพวกไบโอเทคเนี่ยน่าจะเป็นที่น่าสนใจมากกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไรและรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับคุณณัฐกฤตเหล่าทวีทรัพย์ผู้อำนวยการอาวุโส
ค่ะ
ที่ปรึกษาการลงทุนของ Tisco Wealth ของธนาคาร Tisco บอกว่า5 เดือนที่ผ่านมาหุ้นในกลุ่มวัฏจักรเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินพลังงานอุตสาหกรรมขึ้นเยอะครับขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสภาพคล่องมีอยู่เยอะ แต่ในมุมของทิสโก้ประเมินว่าครึ่งปีหลังเนี่ยกลุ่มวัฏจักรไม่น่าจะเป็นผู้นำละนะครับเพราะว่าการเติบโตของเศรษฐกิจน่าจะเข้าใกล้จุดสูงสุดแล้วเฟดเองธนาคารกลางสหรัฐก็ส่งสัญญาณลดการอัดฉีดสภาพคล่องแล้วนะครับ จากการรวบรวมความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์โดยบลูมเบิร์กมองว่า GDP สหรัฐจะขยายตัวสูงสุดไตรมาส 2 ที่ 9% ชะลอลงในช่วงที่เหลือของปี 6.5 4.6% ส่วนหนึ่งเพราะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเริ่มชะลอลงแล้วนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐน่าจะเริ่มส่งสัญญาณลดการอัดฉีดสภาพคล่องในการประชุมแจ็คสันโฮลที่จะเกิดขึ้นปลายสิงหาคม แล้วปัจจัยด้านราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ขยับขึ้นก็จะเป็นแรงกดดันต่อกำไรของบางบริษัทในหุ้นกลุ่มวัฏจักรด้วย ทีนี้เมื่อมองแบบนั้นเพื่อลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนนะครับทิสโก้แนะนำให้ปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนในหุ้นกลุ่มวัฏจักรมาเป็นหุ้นกลุ่มปลอดภัยกลุ่ม Defensive โดยเฉพาะกลุ่มพวกธุรกิจเทคโนโลยีทางชีวภาพ Biotechnology ซึ่งธุรกิจแบบนี้ในช่วงโควิด -19 เนี่ยมีบทบาทเยอะมากนะครับคิดค้นวัคซีนหรือยาที่ใช้ในการรักษา หุ้นในกลุ่ม Healthcare เนี่ยจะมี2ชาติมหาอำนาจด้วยกันสหรัฐกับจีนมูลค่าตลาดเขาเป็นอันดับ1อันดับ2ในโลกเลยนะครับแล้วปัจจุบันนี้การลงทุนด้านวิจัยพัฒนายาตัวใหม่ บริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐยังเป็นประเทศที่มีเม็ดเงินมากที่สุดในโลกมูลค่าเงินลงทุนมากกว่านอกสหรัฐ2เท่าแล้วเติบโตได้ดีด้วย ขยับไปดูจีนจีนก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในเทคโนโลยีด้านนี้ก็จะเห็นจากการคิดค้นผลิตวัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่งรับรองแล้วจาก WHO ทั้งซิโนฟาร์มซิโนแวคความก้าวหน้าทางการแพทย์ของจีนก็ติดอันดับโลกด้วยเหมือนกันนะครับเขามีธีมของเขาอยู่คือ Healthy China 2030 Plan รัฐบาลจีนตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้นำระดับโลกในการผลิตยารักษาโรคด้วยนวัตกรรมสมัยใหม่มีเป้าหมายให้บริษัทยากว่า100บริษัทนะครับมีผลิตภัณฑ์ยาที่ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกรวมไปจนถึงสนับสนุนการทำวิจัยและพัฒนายาจีนและก็ยาที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีชีวภาพมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสด ๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook TNN Live และยังมีช่องทางอื่น ๆ นะคะ ที่สามารถรับชมกันอย่างง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ละค่ะ